ล้างสาปลาพี่น้อง ใหญ่เด้อครับพี่น้อง ผมเอามาเลี้ยงสี่มื้อนะครับ แต่ก่อนใหญ่กว่านี้ก้อยนิดเดียวตอนนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือหลายแล้วนะครับใหญ่เร็วครับ เห็นป่ะพี่น้อง กำอึมซึมอยู่นะครับสองร้อยตัวนะครับเนี่ย ที่แรกเอามาร้อยหนึ่งนะครับแล้วไปเอามาอีกร้อยหนึ่งมันเลยใหญ่กว่าซ้ำกันนะครับ ใหญ่เร็วครับใหญ่เร็ว ปลาดุกใหญ่เร็วอีหลีครับ